สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเตรียมอุปกรณ์ กาว กรรไกร กระดาษสี แล้วก็สีเทียนค่ะ นอกจากนั้นแล้วเด็กๆจะต้องเตรียมฝาขวดน้ำเพื่อมาทำเป็นแบบ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสนุกด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเด็กๆระบายสีโดยเราจะเว้นในส่วนของสัญญาณไฟจราจรไว้นะคะ เพราะเราจะนำกระดาษสีที่คุณครูเตรียมไว้ให้ ได้แก่สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวมาติดจ้า ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ฝาขวดน้ำมาเป็นแบบ และวางทาบลงไปบนกระดาษ จากนั้นขั้นตอนนี้ท่านผู้ปกครองต้องมีส่วนช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขีดให้เกิดรอย และการใช้กรรไกร เนื่องจากกรรไกรเป็นของมีคม ถ้าหากเด็กๆจับกรรไกรเองอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง 3 สีเลยนะคะ สีแรกที่คุณครูทำนั่นก็คือสี red สีแดงค่ะ สีที่ 2 ที่คุณครูทำก็คือสี yellow สีเหลืองค่ะ สีที่ 3 ที่คุณครูทำนั่นก็คือสี green สีเขียวค่ะ เมื่อเราได้ครบทั้ง 3 สีแล้ว เราจะนำไปติดที่กระดาษที่เราระบายสีไว้นะคะ สนุกไหมคะกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้จัก ไฟแดง ไฟเหลือง ไฟเขียว ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าสัญญาณไฟจราจร เด็กๆอาจจะสังเกตเห็นได้ตามท้องถนนนะคะ ไว้พบกับกิจกรรมสนุกๆใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ